สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อจ้า มากินแกงเขียวหวานนำนางค่ะ มื้อนี้ได้เขียวหวานไก่เก่าเด้อค่ะทุกคน แล้วก็กับเนื้ออบวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ นางก็หั่นเนื้อใส่ตรงนี้จ้า เขาเอิ้นอิหยังเหรอ นกเนาะ ทางบ้านนี่เขาเอิ้นเนาะ นกใหญ่ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน นี่แซ่บๆ ค่ะทุกคน กินได้อีกหลายครั้งเลยค่ะ ไอ้ที่อบในวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ ที่นางถ่ายคลิปแล้วล่ะจ้ะ ก็บ่ได้ถ่ายอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ถ่ายเล็กน้อยๆ ค่ะทุกคน ในวันคริสต์มาส กับบักพริกค่ะทุกคน ใส่บักพริกเพิ่มไป แซ่บมากค่ะทุกคน แซ่บแฮง อันนี้ก็ผักเหลือของเก่าในตู้เย็นจ้า กินบ่ทันก็จะเหี่ยว สิถิ่มก็เสียดายเนาะค่ะเนาะ โอ้ เผ็ด เผ็ดแฮงเลยค่ะ เผ็ดขึ้นนี่เลย เผ็ดคัก บักพริกเขียว แซ่บค่ะทุกคน แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ ตั้งแต่นางติดโควิดเนาะ กินเผ็ดบ่ได้ส่ำเก่า แล้วก็กลิ่นอาหารจั่งซี้ก็บ่ค่อยได้กลิ่น 100% เนาะจ้ะ แต่กี้ยังว่าได้กลิ่นอิหยัง เรื่องอาหารของหวานๆ แซ่บๆ หอมๆ จั่งซี้ แต่กี้นี่ได้กลิ่น เดี๋ยวนี้นี่บ่ค่อยได้กลิ่นเหมือนเมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวก็ถามอยู่ตั้งแต่เป็นโควิดมานาง ว่านางเป็นอาการจั่งใดอะนะ สูญเสีย เขาเอิ้นอิหยังคะ รสชาติ แล้วก็นางว่านางแม่นอยู่ นางเฮ็ดกับข้าวแดง นางสิให้อ้ายเป็นคนชิมให้นางเด้อจ้าทุกคน แต่ว่าถ้านางเฮ็ดกินเอง นางจะรู้ว่าเจ้าของกินประมาณใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮ็ดให้ต่างชาติกินนี่ นางก็จะให้เขาชิมให้พร้อม <laughs> เฮ็ดแล้วก็ว่าเขาพอใจในรสชาตินี้บ่ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่านางรับรสบ่ได้เต็มที่นะคะทุกคน แซ่บแซ่บค่ะทุกคน แกงเขียวหวานไก่ใส่บักเขือ ลูกสาวกับลูกชายบอกให้ 10 เต็มว่าซั่น ภูมิใจ <laughs> ฝรั่งกับปากหวานเนาะค่ะเนาะ ฝรั่ง ลูกสาวกับลูกชายนี่ ปากหวาน หรือแม่นนางว่าทุกคนแหละเนาะ ต่างชาติเขาจะปากหวานไว้ก่อนเลย นางบ่รู้เนาะ แต่ว่า ขอโทษขออภัยค่ะทุกคน มันเผ็ด <laughs> น้ำมูกไหล ถึงอากาศมันหนาวจ้ะข้างนอก ของเล็กน้อยๆ ของขวัญ เปิดของขวัญวันคริสต์มาสนี่ เขาก็จะขอบคุณเฮาหลายแฮง แล้วก็มีความสุขหลายที่ได้ของสิ่งนั้นจั่งซี้นะ เขาที่แบบ ถ้าเป็น เมื่อก่อนนางก็บ่เข้าใจเนาะ นางบ่เข้าใจเด้ว่าเป็นหยังต้องโอเวอร์ <laughs> ขอโทษขออภัยกับทุกคน อันฝรั่งเนาะ เมียฝรั่งน้องใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็คือแบบ บ่เข้าใจเป็นหยังว่าเฮาได้ของสิ่งหนึ่งแล้วเฮาเป็นหยังต้องแบบ อู้ แบบฉันดีใจมาก ฉันขอบคุณมาก ฉันมีความสุขมากเลยที่ได้สิ่งนี้นะ ฉันประทับใจมากๆ เลย อหย่างซี้นะ นางบ่เข้าใจทีแรก นางก็บ่รู้ว่ามันเป็น นางว่ามันเป็นวัฒนธรรมเขาเนาะค่ะเนาะ คือได้ของอีหยังมาจากไผ ไผให้ คือเขามีความภูมิใจที่จะให้ เขามีความปลื้มใจ ดีใจที่จะให้สิ่งสิ่งนั้นกับคนคนนั้น แล้วคนนั้นรับแล้วเห็นแล้ว เห็นของสิ่งนั้นแล้วดีใจ เขาก็จะมีความสุขนะคะทุกคน ว่าลูกสาวกับลูกชายลาวสิเป็นคนแบบมีมารยาทมากๆ แล้วเป็นคนน่าฮัก เป็นคนน่าฮัก เป็นคนเว้าจาดี เป็นคนเว้าม่วนเนาะจ้ะ แซ่บเลยทุกคน แซ่บ แซ่บ แซ่บแฮงเลย แกงเขียวหวานนาง เส้นมันอยากจะอืดแล้วบัดนี้ <laughs> ได้ขนมจีนมาจากร้านแขกจ้ะ ซื้อแล้วซื้ออีก นางนึกว่าแม่นนางลืม นึกว่าแม่นนางกินหมดแล้วจั่งซี้นะ นางลืมค่ะทุกคน นางก็ซื้อเส้นมาอีก สิบอกอันหนึ่งสู่ฟังค่ะทุกคน สิบอกอันหนึ่งสู่ฟัง <laughs> มีเรื่องเล่า กินไปเว้าไปเด้อจ้า คลิปนางบ่มีสาระดอกจ้า คลิปนาง <laughs> นางรู้ตัวอยู่เด้อจ้าว่านางเฮ็ดคลิปบ่มีสาระ แต่ว่านางก็เฮ็ดไปจ้า เพราะมีหมู่เว้าค่ะทุกคน นางบ่ได้เว้าภาษาไทย บ่ค่อยได้เว้าภาษาอีสานเนาะ นานๆ ก็ได้โทรหาทางบ้านแหน่ แต่ทางบ้านก็ยากคือกันจ้า ยากเฮ็ดหวย ยามแม่ยาก ยากเฮ็ดหวย คุณน้องก็ยากเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เวลาบ่ตรงกันนะ เป็นเมียฝรั่งนี่ ต้องอดทนอีหลีเด้อจ้า นางว่าเนี่ย นางอดทนหยังวะติ อดทนเพื่อสิบ่กินปลาแดก บ่กินอาหารอีสาน บ่กินเผ็ด เพราะว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวก็คือกินนำกัน เฮ็ดแบบใดก็กินแบบเดียวกันเนาะค่ะเนาะ กินนำกัน แกงเขียวหวานจั่งซี้ แกงเขียวหวานนางบ่ได้มีความ มีเผ็ดนิดเดียว แต่ว่ามันบ่ได้ถึงใจนางเนาะค่ะเนาะ นางมักเผ็ด แล้วก็หรือว่าต้มยำจั่งซี้ มื้อนั้นนางเฮ็ดต้มยำไก่จั่งซี้ ผัดนั่นผัดนี่จั่งซี้ นางก็บ่ได้ใส่พริกนะคะทุกคน ใส่ก็ใส่ได้แค่นิดเดียว แล้วก็ต้องยอมกินนำเขา กินแบบเขา กินแบบเดียวกัน แต่ว่าเขาจะเอาบักพริกไปเพิ่มเติมก็ได้ แต่ว่านางบ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นางก็กินแบบใดก็กินแบบนั้น กินนำกันนะคะทุกคน กินนำกัน อันนี้ นั่นคือความอดทนอันหนึ่ง เรื่องอาหาร ก็ลูกสาวลูกชายมาเนาะ ก็คือกินแบบเดียวกันนะคะทุกคน กินแบบเดียวกันทุกวัน จนวันคริสต์มาสหมดไป เขาก็กลับบ้าน เขาก็เดินทางของเขาไปต่อ ไปเจอเพื่อนฝูงเขาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ นั่นน่ะคือความอดทนในการรอ พอเขากลับไปแล้ว นางก็ตำบักแตงอะทุกคน ตำบักแตงใส่ปลาร้า โอ้ย แซ่บหลายทุกคน แซ่บแซ่บ ทั้งนึ่งข้าวเหนียว จ้ำแจ่วบอง โอ้ แซ่บแฮง <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน นั่นคือความอดทนสิ่งหนึ่งที่แบบว่าบ่อยากให้เขาได้แบบว่ากินปลาร้า หรือเพราะว่าเขาบ่ได้ชินเนาะจ้ะเนาะ สามีนี่เพิ่นก็ชินของนางนั่นแหละ เพิ่นก็ชินของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว่านางกินปลาร้าเกือบทุกวันเนี่ยค่ะทุกคน <laughs> บัดนี้เนี่ย อีกอันนึงก็คือ นางเฮ็ดงานก่อนคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ นางก็ยังได้ไปเฮ็ดงานอยู่ หรือว่าหลังคริสต์มาสจั่งซี้ นางก็ได้ไปเฮ็ดงาน บัดนี้พอกลับจากเฮ็ดงานแล้ว เขาก็มีแพลน ตอนเช้าเขาไปดำน้ำ โอ้ บ่แม่น ไปว่ายน้ำอยู่ทะเลเนาะค่ะเนาะ หนาวๆ นี่ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้ามักว่ายน้ำกันอีหลีเด้จ้ะ ไปว่ายน้ำกันมาแล้ว พอนางเลิกงานมา นางก็ คือนางเดินกลับบ้าน เพราะว่านางบ่โทรเอิ้นสามีเนาะค่ะเนาะ นางบ่โทรเอิ้นสามีให้ไปฮับจั่งซี้นะ นางก็อยากให้เขาใช้ชีวิต ใช้เวลาอยู่นำกัน คือเรื่องของเรื่องคือนางบ่รู้ว่าเขาสิพากันไปเดินต่อจากนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าอ้ายบ่ได้บอกนางค่ะทุกคน อ้ายบ่ได้บอกนางว่า เออ หลังจากเฮ็ดงานมาแล้วเด้อ โทร โอ้ พอถ้าอ้ายไปรับมาแล้ว คือมากินข้าวเที่ยง แล้วก็เฮาออกไปเดินกัน ไปเดินเขา มันเป็นหน้าผาเนาะค่ะเนาะ มันเป็นหน้าผา แล้วเขามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงจั่งซี้นะ มันเป็น เขาเอิ้นอิหยังบ้านเฮา เป็นเนินเนาะค่ะเนาะ เนินแล้วแบบว่าเนินชันจั่งซี้นะ แล้วก็เดินไกล แล้วก็มันหนาวค่ะทุกคน ทั้งลมทั้งอากาศมันหนาว แล้วก็นางก็มา พอมาฮอดบ้านปุ๊บ ลูกสาวก็ตกใจว่า คุณเดินมาติ ว่าซั่น คุณมาจั่งใด คุณเดินมาติ ว่าซั่นนะ เออ นางก็ว่านางเดินมา นางว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ โอ้ หูฟัง <laughs> หมดแบตพอดีค่ะทุกคน นางเลยบอกว่านางเดินมา นางว่าจั่งซี้เนาะ นางก็เลยว่า โอ้ย ซั่นว่า คือบ่โทร อ้ายก็โมโหล่ะค่ะทุกคน คือบ่โทรบอกจั่งซี้นะ คือบ่โทรบอกเพิ่นให้ไปฮับจั่งซี้นะ แล้วแบบลูกสาวก็ว่า อุ้ย นี่เฮาเพิ่งเก็บพาข้าวแล้วจั่งซี้นะ เฮาเพิ่งเก็บอาหารการกินเมื่อกี้นี่นึง เพิ่งกินข้าวเที่ยงเพิ่งแล้วว่าซั่น นางก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยัง นางว่าจั่งซี้ นางเลยบอกว่านางบ่เป็นหยังดอก นางว่าจั่งซี้นะ เดี๋ยวนางก็กินแนวใหม่อะนะ นางกิน มันมีอีกอยู่แล้วค่ะทุกคน แนวกินมันอยู่ในตู้เย็นเยอะมาก แล้วบัดนี้นางก็เลยว่า ทีแรกนางเลยบอกอ้ายว่านางเมื่อย นางบ่ไปดอก นางว่าจั่งซี้เนาะ นางว่านางบ่ไปนำพวกคุณดอก นางเมื่อย นางเฮ็ดงานมาเมื่อย มื้อนี้เมื่อย เมื่อย นางว่าจั่งซี้ บัดทีนี้ อ้ายด้วยความคิดที่ลาวแบบว่า คือบ่โทรบอกลาวมาไปฮับ แล้วก็จะได้มาบ้านนำกัน จะได้ นางก็จะบ่ต้องเดินกลับบ้านเมื่อย เพราะว่านางเฮ็ดงานเมื่อยแล้ว นางก็บ่ต้องเดินกลับบ้านเมื่อย แล้วก็เฮาจะได้ไปเดินออกกำลังกายนำกัน ไปชมวิวนำกัน ประมาณนี้เนาะจ้า ไปเดินชมวิวทิวทัศน์นำกัน คุยกันกับลูกๆ จั่งซี้นะ ใช้เวลานำกัน บัดทีนี้นางก็เลยว่า นางว่านางบ่ไปดอก แต่ละนางก็คิดเนาะ เพราะว่านางเมื่อยนะคะทุกคน นางปวดตีน บ่แม่นหยังดอก นางปวดเท้า <laughs> ขออภัยค่ะทุกคน <laughs> บอกภาษาบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ก็คือปวดตีน <laughs> นางบ่ไปนะ นางเมื่อย เดี๋ยวนางอยู่บ้านนี่แหละ นางก็คิดว่าจั่งซี้เนาะ วันนี้คิดไปคิดมา อ้ายก็รู้สึกแบบน้อยใจว่านางคือบ่โทรให้อ้ายไปรับนางมาจั่งซี้นะ แล้วนี่นางก็เลยแบบ อุ๊ย รู้สึกแย่นะคะทุกคน รู้สึกแย่อยู่เด้ว่าคันเขาก็ถ่าเฮาจั่งซี้นะ ถ้าเฮาบ่ไปนำเขา นางก็เลยว่า อุ๊ย นางก็เลยเปลี่ยนใจค่ะทุกคน นางเลยเปลี่ยนใจ นางก็เลยไป เอ้า ไปก็ไป นางว่าจั่งซี้ เดี๋ยวนางกินอิหยังก่อน นางว่าจั่งซี้นะ นางกินอิหยังก็ได้ง่ายๆ นางเลยกินเป็นขนม เป็นแบบบาร์เนาะค่ะเนาะ สำหรับแบบที่เขาเจ้ามันเป็นแบบเอาไว้พวกขี่จักรยานที่เขามักกินเนาะค่ะเนาะ พวกลดน้ำหนัก พวกอิหยังซี้นะ เขาเจ้ามักกิน มันเป็นขนมมันละจ้าทุกคน มันเป็นขนมเป็นแท่ง อันนี้นางก็เลยกินนั่นตกลงไป นางก็เลยแล้วเที่ยงนาง นางก็พออยู่ล่ะค่ะทุกคน มันก็หิวข้าวอยู่ แล้วก็ใจก็อยากกินอิหยังเผ็ดๆ นะคะทุกคน มันหลายมื้อแล้วนะ เขามาอยู่นำหลายมื้อแล้ว นางก็อยากกินอิหยังเผ็ดๆ ช่วงเวลาที่เขาบ่อยู่จั่งซี้นะคะทุกคน นางก็มีความคิดนั่นตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ นางก็อยากกินแนวแซ่บๆ จั่งซี้นะ บัดทีนี้นางก็ เอ้า ไปก็ได้นะ นางก็เลย โอเค ก็เลยตกลงไป ไปนำเขา ไปเดินเล่นนำเขา มันก็มีความสุขดีอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน คือเฮาได้ใช้ชีวิตช่วงหนึ่งกับเด็กน้อยสองคนนั้นจั่งซี้นะ คือเขาบ่แม่นลูกเฮาเนาะ เขาบ่แม่นลูกเฮา แล้วก็เฮามาอยู่นี่ก็ในฐานะที่เป็นแบบว่าเมียของพ่อเขา แล้วนะ เฮาบ่ได้เลี้ยงเขามาจั่งซี้นะคะทุกคน คือสามีก็อยากให้เฮาใช้ชีวิตเวลากับเขา กับสามีพร้อมจั่งซี้นะ ให้มันได้ เขาเอิ้น อ้ายบอกว่า เฮาจะได้มี อะไรนะ เมมโมรีนำกันนะคะทุกคน เฮาจะได้มีความทรงจำดีๆ นำกันจั่งซี้นะ นั่นล่ะค่ะทุกคน อันนี้นางก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ คือเหนื่อยปานใดก็ต้องอดทนเนี่ยค่ะทุกคน เหนื่อยปานใดก็ต้องอดทน ปวดตีน ปวดเท้าปานใดก็ต้องอดทนเนี่ยจ้ะ เพื่อที่จะได้ไปสร้างความทรงจำดีๆ กับครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ กับเขาทั้งสองคน กับลูกชายลูกสาวเนาะค่ะเนาะ เขาก็อุตส่าห์มาหาเฮาจั่งซี้นะ อุตส่าห์มาหาเฮา ส่วนสามีก็มีความสุขหลายค่ะทุกคน เพราะว่าลูกๆ มาหาเนาะค่ะเนาะ ในวันคริสต์มาส มีต่างนั้นมาสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันจั่งซี้นะ ให้ของขวัญกัน ซื้อของขวัญให้กัน ลูกชายลูกสาวก็มักหลาย อันนางซื้อนั่นให้ นางซื้อทั้งช็อกโกแลต ทั้งของเป็นผ้าพันคอ เป็นเล็กๆ น้อยๆ นะคะทุกคน ถุงเท้า แล้วก็นางซื้อน้ำหอมให้คนละขวด อันลูกชายก็ดีใจแฮง ลูกชายก็ฉีดเลยเด้อค่ะทุกคน พากันแกะแล้วก็ฉีด ฉีด ฉีดใส่แล้วก็ดม อันให้กันดมแล้วก็แบบมักแฮงจั่งซี้นะ มักแฮง แล้วก็มีการถ่ายรูปไปอวดอันผู้สาว ลูกชายถ่ายรูปไปอวดผู้สาวว่านี่ เธอบอกว่าฉันอันโตเหม็น เดี๋ยวฉันจะโตหอมแล้วเด้ อย่างลูกชายก็เว้าประมาณนี้นะคะทุกคน ว่าผู้สาวจ่มว่าอันโตเหม็นจั่งซี้นะ บัดทีนี้ลูกสาวก็มักหลาย มักกลิ่นที่นางเลือกให้ แบบว่ามันบ่ฉุนเกินไปนะคะทุกคน นางก็พยายามจะดูบุคลิกของลูกสาวเนาะ เพิ่นบ่แม่นเป็นคนอันจั่งใดล่ะ นางก็เลือกกลิ่นที่มันจะเหมาะกับเขาล่ะค่ะทุกคน เขาก็ซื้อนั่น อันนั้นก็เป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ จากนางเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็มีให้เขา เขาก็มักแฮง แล้วก็มีผ้าพันคอ นั่นก็มักหลาย อันใส่ออกไปเดิน อันนั้นพร้อมเด้ ออกใส่ไปเดินในวันต่อจ้า ในครั้งที่ไปเดินนำกันพร้อม ลูกสาวใส่ผ้าพันคอ อันของนางก็ได้หลายอย่างเลยค่ะทุกคน นางก็ใส่หมวก นางก็ใส่หมวกที่นางลูกสาว ทั้งลูกสาวลูกชายแหละ เขาซื้ออันรวมกันเนาะค่ะเนาะ เขามีหมวก นางได้หลายอย่างเลย แต่ว่าอันนี้นางเว้าถึงหมวกเนาะ ในวันนั้นพากันทุกคนจะใส่ของที่ได้จากในวันคริสต์มาสกันนะคะทุกคน อ้ายก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตของที่ลูกๆ เขาซื้อให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ โอ้ มีความสุขค่ะทุกคน มันเป็นการสร้างความทรงจำดีๆ มากๆ เลย นางก็ดีใจนะที่นางไปนะ มื้อนั้นนะคะทุกคน ถ้านางบ่ไปนั่นคือนางพลาดอีหยังหลายๆ อย่างเลยเด้อค่ะทุกคน พลาดอย่างมากเลย นั่นแหละค่ะทุกคน เป็นเมียฝรั่งนี่ต้องอดทนอีหลีเนาะนะคะเนาะ เป็นเมียฝรั่งนี่ต้องอดทน แล้วก็ต้อง ต้องอยู่ให้เป็นนะคะทุกคน <laughs> นางสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้นางเว้าถึงชีวิตนางเนาะค่ะเนาะ นางก็เหนื่อยปานใดนางก็ไปค่ะทุกคน ไป ไป พากันไปเดินก็ไปจ้ะทุกคน ไป บ่ท้อ เอ้า ไปก็ไป นางว่าจั่งซี้เนาะ ก็คือมันเมื่อยนะคะทุกคน คือมันเมื่อยจากเฮาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดงานหลาย บัดนี้อ้ายก็เลยบอกว่า เห็นบ่ เฮาไปเฮาก็มีรูปคู่เนาะค่ะเนาะ มีรูปคู่ รูปกลุ่ม มีรูปกลุ่มของวันนั้นที่เฮาไปเดินนำกัน มันก็เป็นความทรงจำดีๆ ไปนำกันประมาณนี้นะคะทุกคน นั่นแหละ เฮ้ย นางก็เว้าหลายนะคะทุกคน คลิปยาวคือเก่าจ้ะทุกคน นะคะทุกคน เดี๋ยวนางก็จะกินแกงเขียวหวานต่อนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เด้อค่ะทุกคน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกคน มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงกัน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ กันเด้อค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะกินข้าวต่อค่ะทุกคน กินยังบ่แล้ว มาฝอยก่อนเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะทุกคน แซ่บ แซ่บ